จะมา เปิดอันนี้แล้วก็จะใส่แก้วแล้วมันก็จะ ฟูค่ะ
จะมารีวิวกินวิตามินซีค่ะ
มันสีแล้วมันก็จะมีแบบนั้นค่ะ แล้วมันก็จะมีสีขาวสีขาวค่ะ
นี่นะคะ
นี่เลยค่ะ
ที่น้องเบลล่ากินนี่ เป็นอ่ะแล้วแม่เอาเม็ดให้ นะคะ เอาเม็ดหนึ่งค่ะแบมือมา
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ จะเป็นเม็ดแบบนี้เอาให้เพื่อนดูหน่อย
นี่ค่ะ นี่
จะเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ
จะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็ทำยังไงต่อคะ
แล้วก็ใส่น้ำค่ะ
เอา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 แล้วใส่เลยค่ะ อ่า แล้วก็รอใช่ไหมคะ
ใช่
รอให้มันยังไง
ให้ให้มันเป็นสีแดงก่อนค่ะ
แต่แต่ขวดนี้มันจะไม่เป็นสีแดงนะ จะเป็นน้ำสีขาวนะคะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ย จะเป็นเม็ดฟูละลายน้ำ เบลล่าชอบกินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะขาวค่ะ
นี่ อันนี้จะเป็น อะไรก็ไม่รู้ เป็นของคุณยายเอามาให้จากเยอรมัน
ส้มส้มส้มอันนี้นะส้ม
อ๋อโอเค โอเค เบลล่าชอบมาก มันจะมีรสส้ม กินวันละแก้วใช่ไหมคะอาชิมดูสิ ลองชิมดูสิ ยังไง
อร่อยค่ะ
อือหือ
แต่เปรี้ยวจี๊ดนิดเดียวค่ะ
ไหนนะแม่ลองดู มันหมดหรือยังเม็ดนะ อ่า ละลายหมดแล้วนะคะ อ่า ต่อไปเบลล่าจะกินให้เพื่อนๆดูค่ะ อ่า กินเลยลูก
หนูจะเอาช้อน
เอายกเลยค่ะ โอ้ ยังไม่หมดเม็ดมันยังไม่หมดแม่นึกว่าเม็ดหมดแล้ว เนี่ย เนี่ย มันยังละลายไม่หมดนะคะเพื่อน
มันกำลังเล็กอยู่เลยค่ะ
ๆ ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่เลยค่ะ
ให้มันละลายหมดก่อนหรอก
นี่
เวลาชอบกินมา
นี่
เอาใส่น้ำสิ เอาใส่น้ำสิ ให้มันละลาย ให้มันละลาย เอามาจุ่มลงไป อ่า โอเค กินเลยค่ะ ยกแก้วเลยลูก <laughs> ยังไงบ้าง
เปรี้ยวค่ะ
<laughs> ทำได้สมจริงมาก อ่ะ ยกเลย ยกเลย ยกแก้วเลย
มันยังมีเม็ดอยู่เลย
อ่ะ เอา เอา ยกแก้วให้เพื่อนๆดูค่ะ ยกเลย
หนูจะเอาช้อน
อืม อืม ช้อนค่ะ
มันยังมีเม็ดมัน
หมดแล้ว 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 กินเลยเร็วๆ
ยังมีเสียงอยู่เลยอ่ะคุณแม่
จ้า ค่ะ ค่ะ คุณลูก ไหนชิมดูสิ
แม่ต้องกินยานะคะ
ค่ะ นี่
คุณแม่ป่วยหนักค่ะ
อ๋อ อ๋อ มัน มันหยดทิ้งหมดแล้วนะ อ่ะ กินแล้วเร็ว
นี่ค่ะคุณแม่
อ๋อ จะกินหรือจะเล่นไม่ชิมดูสิ
ยา ยา
อือหือ
ยาอะไรไหมคะ
เปรี้ยวมาก
เยี่ยมมากเลยเหรอคะ ยาน่ะเหรอ คะ
ไม่ใช่ยามเป็นวิตามินซี วิตามินซี
ยังไงคะคุณแม่เริ่มขาแล้วค่ะตรงนี้
โอ้ยเหรอคะเอาเอาหนูกินหมดเลยค่ะลูกเอายกเลยยกเลยยกเลย เดี๋ยวแม่จะไปแบ่งพี่เนทกับพี่เคกินด้วยอ่ะน้องเบลล่ากินก่อน เอาเอากินแล้ว <laughs> จะทำอะไร
ตกใจแม่ไง
โอ้ย เป็นไงบ้าง ทำไมต้องใส่ตูดใส่ด้วย อ่ะเพื่อนๆดูนะเบลล่าชอบกินมากกินอันนี้แล้วจะทำให้ผิวขาวนะคะอ่ะลูก
ตรงตรงนี้ผิวขาวแล้ว
ขาวแล้วดูสิโอ้ยจริงๆด้วย อ่ะกินหมดนี่แล้วไปเล่นอะไรนะ ฮูลาฮูปให้เพื่อนๆดู ใส่สองเลยใช่ไหมคะ ใส่สองอันเลยฮูลาฮูปนะ
ใช่ค่ะ
เอามากินก่อนมากินก่อนนี่ มามามาเอาฮูลาฮูปมาเล่นให้แม่ดูหน่อยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาเร็ว มาทางนี้ลูกมานี่มานี่มานี่ เวลามานี่